อมบอมันเป็นไงมันคอมเมนต์ใดดีติชมใดดี
ขออนุญาตถามโปรได้ไหมคะ
โปรอะไรฮะ
โปรฟินขับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่น <laughs> เป็นข่าวดีและเรื่องที่ดีครับ เพราะว่าคนขอมาเยอะนะครับ เพราะว่า FC หรือว่าแฟนคลับฟินแลนด์คาเฟ่หรือ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยก็อยู่ขอนแก่นหลาย หรือจังหวัดใกล้เคียงขอนแก่นร้อยเอ็ดก็มาง่าย กาฬสินธุ์ก็มาง่ายชัยภูมิก็มาง่ายนะครับผม 19 เมษายนนี้เราจะเปิดนะครับฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นนะครับผมบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการมากนี่เลย บอกเลยว่าชาวขอนแก่นจะได้กินเค้กลอดช่องที่อร่อยที่สุดในโลกแน่นอน คาเฟ่ของเราตั้งอยู่ที่นะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น หรืออยู่ที่โรงพยาบาล KRM พี่น้อง KRM นี่มองไดอยู่ใกล้สนามบินมากเธอ เธอจะบินกลับกรุงเทพมาแวะซื้อของฝากที่นี่ก่อนนะ หิ้วเค้กขึ้นเครื่องกลับกรุงเทพฉ่ำๆเลยนะครับผม และวันนี้เราก็จะเอาเค้กลอดช่องที่ขายดีที่สุดนะครับผมในสาขาอุดรของเรามาให้พนักงานของโรงพยาบาล KRM ได้ชิมกันก่อน ของแสบค้นพื้นที่ต้องได้กินก่อนดิแวะลูกค้าได้กินก่อนสิไปให้ลูกค้ากินก่อนคนอยู่ในโรงพยาบาลเขาก็เครียดตายพอดีละไปแล้วต้องให้คนในโรงพยาบาลซิมก่อนนะครับผมเพราะนี่คือโรงพยาบาลของพวกเราชาวคณะ <laughs> สวัสดีครับ เอาของอร่อยมาให้กินก่อนใครเลยลอดช่องจากวัดเจดอันกลมๆด้านบนบีบได้นะครับ มันจะหอมมาก
อันไหนเอาอันนี้
จะหอมมากใช่เป็นน้ำตาลหอมรสชาติไงบ้างครับ
เป็นกะทิ
อยากสอบถามรสชาตินิดนึง
อันนี้หวานแบบหวานแบบกลมกล่อม
ใครไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องใส่เนาะแต่ใครอยากเพิ่มหวานก็บีบได้เลย อันนี้คือ
หวานเหมือนแบบน้ำตาล
แต่ไม่ใส่ก็อร่อยแล้ว
แสดงว่าอันนี้ไม่ทานหวานใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยทานหวาน
อร่อยค่ะ
แต่ก็อร่อย
ไม่ทานหวานก็ไม่ต้องบีบ เพราะว่าเราทำมาให้เผื่อกับคนที่แบบเพิ่มหวาน
อร่อยมาก
หอมบอมันเป็นไงมันคอมเมนต์ใดดีติชมใดดี
ขออนุญาตถามโปรได้ไหมคะ
โปรอะไรฮะ
โปรฟินขับ
ไม่ได้ทำคาเฟ่หรอควรวันนี้วันศุกร์นะ
เรียนเชิญนะ
เรียนเชิญ บอกเลยว่าใครดูคลิปนี้ต้องแห่กันมากินเยอะมากเลยวันที่ 19 เมษายนโรงพยาบาลจะเต็มมาด้วยลูกค้า ฟินแลนด์คาเฟ่
ไม่ได้มาทำสวยแล้วใช่ไหม
ไม่กินเสร็จปุ๊บก็มาสอบถามโปรโมชั่นได้เลย คือใครที่มาใช้บริการที่เนี่ย ทั้งความสวยและ
ความอิ่มอร่อย
ความอิ่มอร่อย
อันนี้มันสามารถบีบได้นะคะ
ข้างบนเป็นน้ำตาลนะพี่
เป็นน้ำตาลโตนดค่ะ
ถ้าพี่อยากได้ความหวานก็
ลองว่ามันยังไม่หวานพอก็บีบ
ถ้ารู้สึกเหงาก็ลองเพิ่มความหวานดู มันจะเพิ่มความหวานให้เราได้
เป็นยังไงบ้างคะขอสอบถามนิดนึงรสชาติ
หวานพอดีเลยค่ะ แบบไม่ได้เลี่ยนเลย พอเติมน้ำตาลไปแบบคนที่ชอบหวานก็จะ
ก็เติมได้ บีบได้เด้อบีบจกล็อกน้ำตาล
น้ำตาลนี่จะมีน้ำตาลนี่หยิบขึ้นมาได้เลยใช่แล้วพอหยิบขึ้นมาแล้วก็บีบลงไป
นะคะขออนุญาตตักคำใหญ่ๆว้ายหล่นนะคะ
ไม่เป็นไร เนี่ยตักคำใหญ่ โอ้
โต๊ะยัง
โต๊ะไหม โต๊ะไหมคะ
ที่นะคะ
ที่เลยนะคะ
ที่สุดนะคะอย่าลืมนะคะ ฟินแลนด์คาเฟ่นะคะ ที่ขอนแก่นนะคะ รอติดตามนะคะ ตั้งอยู่ที่บริเวณเส้นทางออกสนามบินนะคะ ตรงโรงพยาบาล KRM นะคะ ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ใครอยากมาชิมเค้กลอดช่อง หรือว่าชากาแฟเค้กต่างๆ นะครับผมมาที่โรงพยาบาล KRM นะครับผมอยู่ที่ทางไปสนามบินขอนแก่น ห่างสนามบินเพียงแค่ 300-400 เมตรเอง
สะดวกสบาย
เรามีทั้งเค้กมีทั้งขนมปังเบเกอรี่มากมายยิ่งกว่าคำว่าอร่อย แต่ว่าความสุขอยู่ที่นี่ สุขและสวยอิ่มท้องจบครบที่ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่นและ KRM Hospital
ขอบคุณมากค่ะ
เป็นจั่งใดพี่น้อง หัวธุรกิจคักบ่ สะออน หมื่นล้านอยู่บ่ไกลพี่น้องเอ้ย จะแม่นเก่ง จะแม่นเก่ง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ 1 ปี ที่มาเริ่มต้นใหม่อยู่ขอนแก่น ธุรกิจผุดขึ้น ผุดขึ้น ผุดขึ้น พี่น้องเอ้ย ผุดขึ้นซื่อๆ บ่แม่นเด้ ผุดขึ้นแล้วก็ปังพร้อม 19 เมษายนนี้ เจอกันกับคาเฟ่ ฟินแลนด์คาเฟ่สาขา 2 พี่น้องเอ้ย สาขา 1 อยู่อุดร สาขา 2 อยู่ขอนแก่นเด้อจ้า อยู่ทางออกสนามบิน ข้างโรงพยาบาลของบอสโนด สะออนเจอกันเลยจ้ากับสาวบึงกาฬ วันที่ 19 เมษา เก่งคักเนาะ เด็กน้อยอายุ 24 ปีจั่งใดมาเก่งแท้พี่น้อง หัวธุรกิจคัก หัวการค้า หัวนี่ ลาวคิดนี่ลาวได้เงินโลดเด้พี่น้อง ลาวเว้าแวะๆ ลาวก็ได้เงินเด้ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่าง สาวบึงกาฬติดตามคนบ่มีผิด บ่มีเสียใจพร้อมติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ มีแต่เจริญไปหน้าพี่น้อง เจริญไปหน้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่น ธุรกิจที่ออกมาปีหนึ่ง ฟินแลนด์คาเฟ่อุดรเนาะ เริ่มเฮ็ด หนึ่ง สองกะฟินคลับ สาม ฟินแลนด์คาเฟ่สาขา 2 อยู่ขอนแก่น วันที่ 19 นี่กำลังจะเปิดขึ้นเร็วๆ นี่ สี่ โรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่ กำลังร่วมเฮ็ดโปรเจกต์กับบอสโนด กำลังสิขึ้นไวๆ นี่พี่น้อง โรงบาลนี่แหละสิเป็นธุรกิจที่ใหญ่ของลาวเลย สาวบึงกาฬว่าแบบมันเลิศอีหลีเด้พี่น้อง พี่น้องเคยเห็นโรงพยาบาลเอกชนบ่ ลงทุนบ่แม่นน้อยๆ เด้อค่ะ เป็นหลักร้อยล้าน บ่อยากคิดสภาพว่าบอสบิ๊กลาวมีเงินหลายปานใด เก่งคักพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยอีหยังมาเก่งคักเก่งแน่ สะออนเด้ อิจฉาแม่นกเนาะกับพ่อหลอดเนาะพี่น้องเอ้ย จะแม่นลาวได้ลูกดีลูกคูณคัก อิจฉาน้องนาริตา น้องโตเกียวที่ลาวได้พ่อที่เก่ง พ่อที่ดีเนาะพี่น้อง พ่อที่ขยันทำมาหากิน มีแต่เจริญไปหน้า เอ้า สำหรับคลิปนี้บ่มีหยัง อวยอย่างเดียว สาวบึงกาฬอวยอย่างเดียว บ่อวยจั่งใด มันก็ความจริงแม่นบ่พี่น้อง มันเห็นเห็นอยู่แล้ว บ่แม่นอวย อวยก็อวยบนความเป็นจริงหั้นแหม แม่นบ่พี่น้องว่า อันที่สาวบึงกาฬเว้านี่บ่แม่นมีแค่ซี้เด้ สาวบึงกาฬลืมเพิ่นออกมาน่ะ หนึ่งเลยที่เพิ่นตั้งขึ้นก็คือค่ายเพลง แล้วก็ไปได้สวยพร้อม โอ้ย สะออน ปังๆ จ้า ผู้ใหญ่บ้าน